ปริตวานนะเมตังสเมตาปทาน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะกหะเน เคหะวัทุมหิเขต เต ภูมาจายันตุเทวาชละทละวิสเม ยะขะคันทพนา คา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนัง สาทะโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทาน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุท ทังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเท อัตเวสัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะวุตตรสเตอัตตจัตตาลิสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม อุตตมธรรมัสสสวาคาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลทิทิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสตัสสวะตุตยาสปินะโมการาปภาเวนวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมหิโหมิเตชวา หูเทวามนุสาจะมังคลานิอจินตยุงอากังขมานาโสธานังปรุหิมังคลมุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเปจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอ ตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานัสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทาขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสาทานเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปทาอมตังวิไคหลาธามุทานิพุติงปุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนปีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ กลณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุปโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัตายยุนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิกาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานาญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโตจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคัมปสายังปุณเรติ วิรูปาเค หิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชาปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณานาภิสรภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง อัตถิโลเกศีลคุโนสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธรรมพลังสริตวาโภคเกชิเนสัจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉลิโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเม ตุยันตุนิเมตังอวมังพลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกะโอตุสุปินังอาการตังสังขานุภาเวนะวินาสเม ตุ ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโส อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสัพพลาติงโครัมปนาลวกมากมตาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคากมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุตรังอิวคาพินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเถระภุชเกนะธมาปยันโตอิตัวปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาอธิติภุชเคนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตคาทายโย วาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเต